เรื่องของการสร้างสัญญาณไฟจร สี่แยกคลองจิหลาด ซึ่งเราทำเป็นลักษณะของเสาประติมากรรม ลูกปัดโบราณ ประกอบไปด้วยสุริยเทพที่อยู่ด้านบน โครงการนี้นั้นเป็นโครงการที่เทศบาลเมืองกระบี่นั้นได้จ่ายขาดเงินสะสมจำนวน 4,900,000 บาท เพื่อทำการก่อสร้างตามแบบที่ศิลปินก็ได้ออกแบบไว้ โครงสร้างนั้นเป็นคอนกรีต แต่ว่าตัวสิ่งที่เป็นประกอบนั้นจะเป็นลูกปัดจะเป็น ลูกปัดหน้าคนหรือสุริยเทพนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นทองเหลือง ถึงราคามันแพงขึ้นไปถึง 4,900,000 บาท จากการที่ได้มีการจัดซื้อจัดจ้างนั้นเนี่ย ก็มีบริษัทที่เข้ามา e-bidding นะครับแล้วก็ตัดราคาไปถึง 700,000 บาทเหลือ 4,200,000 กว่าบาท ก็เข้าดำเนินการ แต่หลังจากที่เข้าดำเนินการแล้วนะครับในช่วงแรก เขาก็เบิกเงินก่อสร้างงวดที่1ไปแล้วจำนวน 300,000 บาท หลังจากนั้นเมื่อเขาไปดำเนินการแล้วนะครับในการที่หล่อทองเหลืองนั้นเนี่ย ปรากฏว่าเขาไม่สามารถทำได้เขาเข้าใจว่าจะเป็นลักษณะของการ ตีทองเหลืองที่เป็นแผ่นขึ้นมาเพื่อประกอบให้เป็น รูปของลูกปัดโบราณ ซึ่งมันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการเพราะนั้นเขาบอกว่า เขาไม่สามารถทำได้ก็ขอบอกเลิกสัญญากับเทศบาลเมืองกระบี่ ซึ่งผมก็แจ้งไปว่าการบอกเลิกสัญญานั้นเนี่ย ส่วนราชการหรือผู้ว่าจ้างนั้นเป็นผู้บอกเลิกสัญญาไม่ใช่ผู้รับจ้างเป็นบอกเลิกสัญญา หลังจากนั้นไม่นานครับก็บอกว่าเขาไม่สามารถทำได้แล้วจริงๆจึงเป็นการบอกเลิกสัญญาโดยเทศบาลเมืองกระบี่ หลังจากบอกเลิกสัญญาแล้ว เทศบาลเมืองกระบี่ก็ได้มีการดำเนินการในการ จัดซื้อจัดจ้างใหม่ครับมีการเรียกประกวดราคา e-bidding นะครับ ทำไปแล้วปรากฏว่าไม่มีผู้ที่เข้ามาเคาะราคา หลังจากไม่มีผู้มายื่นเคาะราคาแล้วเทศบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็ทำการ ประกวดราคาใหม่ ก็ยังไม่ได้ผู้รับจ้างอยู่ดี จึงเป็นที่มาว่าในส่วนของโครงการนี้นั้นเนี่ยนะครับที่ทำไปนั้นเนี่ย วัตถุประสงค์หลักก็คือว่าการที่เราสร้างสัญญาณไฟจรที่เป็นลักษณะของประติมากรรมลูกปัดโบราณนั้น ได้พูดได้กล่าวถึงในเรื่องของความเป็นเมืองโบราณของจังหวัดกระบี่ของเรา เรามีคลองท่อม ที่เป็นเมืองโบราณที่นั่นเรียกว่าเมืองตะโกลา ที่มีการผลิตลูกปัดจึงเป็นที่มาว่าเมืองกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยว สี่แยกดังกล่าวเป็นประตูสู่อ่าวนางเราก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวทั้งหลายที่เดินทางเข้าไปสู่อ่าวนางนั้น ได้ผ่านสี่แยกลูกปัดตรงนี้และเชื่อมโยงมายังหอศิลป์อันดามันเข้ามายังสัญญาณไฟจรต่างๆที่เราสร้างขึ้นเป็นความเหมือนที่แตกต่างท่านไปดูสิครับในประเทศไทยนี้มีที่ไหนบ้างที่ทำสัญญาณไฟจรเป็นลักษณะของประติมากรรม ซึ่งแม้จะแพงกว่าแต่มันได้ประโยชน์กว่าเพราะเป็นการสื่อสารได้และเป็นเมืองศิลปะแล้ว ถ้าเราจะทำเป็นเสาเหล็กนั้นมันไม่มีความน่าสนใจอะไรเลย จากการที่เราทำสี่แยกสัญญาณไฟจรเป็นสัญญาณลูกปัดโบราณตรงนั้นแหละครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นการสร้างงานประติมากรรมนะครับที่บอกว่าอลังการนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นทองเหลืองมันเป็นวัสดุนะที่มีคุณมูลค่าสูงนะครับจึงทำให้งานนั้นสูงไปด้วย อย่างไรก็ตามในส่วนของการดำเนินการนั้นถึงแม้ว่าการก่อสร้างสัญญาณไฟจรลูกปัดโบราณนั้นยังไม่แล้วเสร็จ แต่มันก็มีส่วนของการใช้สัญญาณไฟจรได้เพราะยังมีสัญญาณไฟจรที่ใช้อยู่ถึงปัจจุบัน ในเรื่องของการที่มี ข่าวออกมานั้นว่าเทศบาลเมืองกระบี่นั้นเนี่ยได้เอางบประมาณนี้นะครับมีการกินหัวคิวบ้างอันนี้ไม่เป็นความจริงเลยครับเพราะเราบอกแล้วว่าความซื่อสัตย์สุจริตนั้นเทศบาลเมืองกระบี่นี้เราถือเป็นหัวใจสำคัญในการทำงาน หลังจากที่มีการเลิกสัญญาไปแล้วครับ เงินในส่วนที่ยังเหลืออยู่จาก วงเงินก่อสร้าง4,200,000เขาเบิกไป 300,000 บาท 3,900,000 ก็ยังอยู่นะครับเป็นเงินสะสมของเทศบาล ซึ่งการช่วยเหลือประชาชนนั้นเนี่ยนะครับบอกว่าทำไมไม่เอาเงินในส่วนของการก่อสร้างสัญญาณไฟจรตรงนี้ครับ ไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนหรือไปทำอย่างอื่นก็เรียนว่าเทศบาลเมืองกระบี่นะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราช่วยนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมารวมถึงในเรื่องของค่าเช่านะครับเรื่องของการค่าเช่าสถานที่ต่างๆถนนคนเดินหรือตลาดสดมหาราชของเทศบาลเมืองกระบี่เราก็ช่วยนะครับนอกจากนั้นก็มีการ ให้การช่วยเหลือในการสร้างงานต่างๆให้เกิดขึ้นเพราะเรียนว่าอย่างนี้ครับว่า สัญญาณไฟจรตรงนั้นณบัดนี้นั้นก็ยังอยู่ในระหว่างของการที่จะมีการ ประกวดราคาใหม่นะครับจนกว่าถ้าว่าครั้งนี้ถ้าไม่ได้ก็จะเปลี่ยนวัสดุนะครับจากทองเหลืองให้เป็นวัสดุอื่นนะครับแล้วก็ยังมีความสวยงามเหมือนเดิมครับ